สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวข้าว หรือว่า combine harvester ไทยเจริญการช่าง 2006 <laughs> สมัยก่อนเป็นรถกระสอบนะพี่น้องเมื่อ 17 ปีที่แล้ว แล้วก็มาสร้างเป็นอุ้มโอ้17 ปียังเปรี้ยครับ เห็นได้ว่าโครงเหล็กนั้นสีเขียวครับ แล้วก็เลสนี่304 เครื่องยนต์นิกสันครับ MD92 6 สูบเทอร์โบ Direct Injection เทอร์โบเดียวครับระบายความร้อนด้วยน้ำตัวเดิน 12 นะครับ 12 HT Japan 100% ครับ มอเตอร์ขับคายาบ้า ปั๊มไดกิน 22 สายขวา โอ้เห็นหม้อน้ำโอ้แกเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นสแตนเลสครับนะ ถือว่าไม่ธรรมดา ดูแลรถดีมากครับ จากสุพรรณบางปะมา โอ้ต้นฉบับไทยเจริญครับ โอ้เขียนว่า T300 นี่อุ้ม3 ตันคักๆนี่ ใบแท็กนั้น70นะครับ เอามาแล้วครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆหน่อย โอ้วันนี้แกเกี่ยวนิ่มมากครับ เฮ้ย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  เร็ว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  หนูมาหนูมา เร็ว โอ้ โอ้ เอา หนูมา โอ้ เร็วเร็วเร็ว เจอหนูนางหนู หนูนานะไม่ใช่หนูในเมือง โอ้นิ่มครับนิ่ม นี่แกเดินเบา ปกติแล้วจะเกี่ยวแบบฟาดเลยนะ นี่แกเดินแบบเดินสายกลางพี่น้อง โอ้17 ปีแต่ว่ายังคล่องตัวสูงครับ ก็ขึ้นอยู่เจ้าของนะดูแลดี นะครับ เราได้บ้างให้เขากินบ้าง เช็คช่วงล่างเช็คปั๊มเช็คเครื่อง แล้วก็ เก็บตกทุกปีพี่น้องก็สุดยอด นะย้อนแสงหน่อย นิ่มดีครับ MD92 เสียดมก็ใช้อยู่ครับ เมื่อ 11 ปีที่แล้วนะครับ ใส่มาประมาณแสนนิดๆครับนะ อีกประมาณ 20 นาทีน่าจะจบครับ เสียดมก็ใช้ MD92 นี่แหละครับ พอจะลดต้นทุนนะพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ข้าวบางๆข้าวบางๆ ข้าวบางๆจัดให้ ยังไม่ได้เต็มอุ้มครับ ตอนนี้เล่นไปแล้วประมาณ3 ไร่ ยังเหลืออีก2 ไร่ครับนะ วิ่งนี่5 ไร่นะ เมื่อกี้คุยกับบังเอิญตรงนี้เป็นนา นาในหน้าครับนะก็ พิเศษพิเศษ <laughs> พิเศษครับราคาพิเศษ เดินทางจากบางปะมามาที่ประโคนชัยครับ ก็มาอยู่ เดือนกว่า ได้ไปประมาณ950 ไร่ครับนะ โอ้ ข้าวเม็ดเล็กเขียวปึ๊ดเลย เก็บตกพี่น้อง <laughs> ก็ข้าวจะบางนะครับ เกี่ยวมาทั้งเดือนแล้ว วันนี้จัดนิ่มๆครับเดินนิ่มๆ เรียบร้อยมีหนูไหม ช่วงนี้ก็รถอัดฟางต่อครับแล้วก็รถ ตัดอ้อย ฤดูการเปิดหีบแล้วครับ แถวโซนบุรีรัมย์ โคราชสุรินทร์นะครับ นี่ก็ถือว่า ผ่านมาเจอต้องจัดนะครับพี่น้อง ให้ได้ชมกัน 17 ปีครับ คันนี้ ยังเฟี้ยวเลยครับ ยังเฟี้ยวแท็ก 70 นะครับ 48 ข้อครับ เดี๋ยวเก็บอีกแถวหนึ่งพี่น้อง เกี่ยวดี แถมยังแบกหนักอีกด้วยครับ เออหนูหนูแล้ว เจอหนูน้องเจอหนู เรียกคนให้มา ได้หนูไปเมื่อเช้าได้2 ตัวแล้ว เดี๋ยวไปคั่วกิ้งกิน เร็ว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  เอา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  เอา เร็ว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  เร็วเร็วเร็วอยู่ตรงนั้นแหละ เอา ได้ไหม โอ้มีแต่คนเฒ่าเว้ย โอ้ได้มาแล้วครับได้แล้ว ตัวเล็กครับประมาณ 3-4 ขีด กดติดตามนะครับสวัสดีครับ